โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube Ride2Me ขี่รถเล่นนะครับ หรือ เรียกอย่างว่าช่อง PCX ขาวนะครับ เป็นช่อง YouTube ที่ ชอบไปอยู่ในคอมเมนต์ TikTok นะครับโอเค สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคุณเจ้าเอ็มสุราชด้วยนะครับ สวัสดีคุณ จัมโบ้ธนวันด้วยนะครับผม สวัสดีคุณออแกไนท์24ด้วยนะครับผม โอเคมากันครบหรือยังนะครับ คลิปนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ ก็คือ คลิปนี้มีสปอนเซอร์จาก Libitu นะครับผม Libitu ติดต่อเข้ามาแล้วก็ มอบผลิตภัณฑ์มาให้ผมใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้จะมารวมเกี่ยวกับน้ำยาล้างหัวฉีดก่อนนะครับ ก็จะมาอธิบายรวมถึงแนะนำ การใช้งานจริงๆที่ใช้มาแล้ว เป็นยังไงอะไรยังไงให้ฟังนะครับ ส่วนอย่างอื่น ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันเนาะยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ช่วยเพิ่มเวลาใน YouTube ให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าสั่งซื้อของของผมก็ มีรายได้เล็กๆน้อยๆเป็นค่าขนมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ขายหรือ ไม่ได้ผลิตภัณฑ์หรือไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์หรืออะไรนะครับ ก็ใช้มาแล้วก็ทำคลิปนะครับ พอเจ้าของแบรนด์เขามาเห็นเขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ใช้ต่ออะไรแบบนั้นนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยเรื่องของน้ำยาล้างหัวฉีดก่อนก็แล้วกันนะครับ แบรนด์ Libitu นะครับ เกี่ยวกับน้ำยาล้างหัวฉีดเนาะ ตัวแรกที่เขา เรียกว่าประเดิมบ้านเราเลยเนี่ยนะครับ มันก็คือเจ้าตัว G02 นะครับหรือ G20 คือมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ เมื่อก่อนมันจะมีบาฟูอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาส่งมาให้ผมใช้ ผมก็ยังไม่ได้ใช้เลย2ตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ2ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ก็ใช้เฉพาะแล้วก็รีวิวเฉพาะที่ใช้ก่อนละกันตัวนี้เป็น Engine อะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะเอาวันนี้เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือ G02 ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นดีกว่าเป็นตัวเริ่มต้น ในราคา127บาทนะครับ G02 นะ127บาทนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น มีตัวเนี้ยปริมาตร200 ml นะครับ สำหรับใครที่จะใช้ครั้งแรกแนะนำให้ใส่ 10 ml เลยนะครับ ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็น 4 ลิตร เต็มถัง 4 ลิตรใช่ไหมก็ใส่ไป 40แล้วครั้งต่อไปก็ใส่แค่ 5 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เราเน้นทำความสะอาด เราไม่เน้นแรงอะไรเนาะ ไอความแรงมันคือผลพลอยได้ ผมจะบอกทุกคลิปไปแหละนะครับ แต่วัตถุประสงค์เป้าประสงค์หลักของมันคือ ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดตัวนี้ก็คือ ใช้ได้เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับใครที่อยากจะลอง นะครับอย่างที่บอกใช้ครั้งแรก 10 ml เลยก็ได้หรือใครกลัวใส่ 5 ml ก็ได้ใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกถังนะครับเพราะผมใส่มาทุกถังจนมันหมดทุกขวดแล้วเนี่ย ตัวต่อไปนะครับเป็น 816E ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดมาจาก G02 อีกที ราคาขยับขึ้นมาแต่ปริมาตรก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 300 ml ในราคา 166 บาทนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันปริมาตรการใช้งานเหมือนกัน ผมจะใส่ทุกถังเพราะผมล้างอยู่ประจำผมใส่ทุกถังผมจะใส่แค่ 5 ml ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรนั่นหมายความว่า PCX ผม 8 ลิตรเต็มถังใช่ไหมผมก็จะใส่ 85 ก็คือ 40 ml ใช้สลิงดูดแล้วก็ใส่ไปนะครับ ใครจะใส่ 10 ก็ได้ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมไม่ได้เคยใส่ 10 เนาะผมใส่แค่ 5 แล้วผมใส่ทุกถังใส่ได้นะครับ ตัวต่อไปก็คือ E99 นะครับตัวนี้จะราคาแรงขึ้นมาหน่อยเป็นตัวอัปเกรดมาจาก 816E อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะมี ที่มันแตกต่างก็คือมันมีสารไล่ความชื้นนะครับไล่ความชื้นในถังน้ำมันของเราบางทีเราเปิดอากาศร้อนๆใช่ไหมบางทีขับตากฝนอะไรร้อนชื้นร้อนชื้นแห้งมีอาจจะเกิดไอเกิดอะไรมันก็ช่วยป้องกันสนิมได้ อันนี้ที่เขาบอกมาก็เป็นแบบนั้นนะครับมันก็เป็นตัวอัปเกรดมา 300 ml ก็อันนี้ต้องใช้ 5 ml 5 ml ต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับใช้ 5 ml ทุกถังใช้ได้ทุกถังนะครับส่วนตัวแรงที่สุดของมันก็คือตัวท็อปของมันเลยอ่ะ ก็คือ 800e ตัวนี้นะครับ 800e ตัวนี้ผมแนะนำว่าใครที่ไม่เคยใช้ลองใส่สัก 3 ถึง 5 ml นะครับ ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง1 ลิตรแต่แนะนำแค่ 3 พอนะครับแล้วถังต่อไปอ่ะ คือตัวเนี้ยมันเว้นระยะห่างได้นานเลยนะเว้นได้นานเลยอ่ะ แต่ถ้าจะใช้ทุกถังอ่ะแนะนำว่า 1 ml พอนะครับเพราะมันแรงมาก 1 ml ต่อน้ำมัน 1 ลิตรนั่นหมายความว่า PCX ผมน้ำมันเต็มถังผมจะใช้แค่ 8 ml ไม่ถึง 10 นะ 8 ml เองนะต่อน้ำมัน 1 ถังนะแล้วตัวนี้คือ แรงจริง พุ่ง พุ่งดีนะครับแต่ราคาก็แรง 300 ml เนี่ย ราคาประมาณ 500 กว่าบาทไม่รวมโค้ดส่วนลดนะไม่รวมเก็บกับคูปองอะไรที่เพื่อนๆจะหาได้ ใน Lazada แต่มันก็คุ้มราคาก็คือ ตีแล้วว่าใช้ได้กับน้ำมัน300 ลิตรตัวท็อปของมันคือทั้งหมดเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ ใช้ทุกถังก็ได้แต่ว่า3ตัวแรกใช้ได้ทุกถังแต่ตัวสุดท้ายผมแนะนำ ไม่ควรใช้ทุกถังเพราะมันจะเปลืองไปนะครับและที่คุ้มที่สุดผมมองว่า 816e นะครับคุ้มส่วนตัวเนี้ย มันก็ใช้ได้นะมันไล่ความชื้นใครที่อยากจะใช้ก็ใช้ได้แต่ตัวท็อปมันก็คุ้ม คือเอาพูดตามการใช้งานนะ ทั้งหมดเนี่ยนะถ้าจะซื้อใช้นะ ผม แนะนำเป็น สองตัวดีกว่า เพราะว่าเราขยับมาอีกนิดนึงมันก็ได้แล้วใช่ไหมถ้าเราจะเอา G02 อ่ะเพิ่มมาอีกนิดนึงได้ 816E แล้วนะครับ แล้วก็ไอ E99 เนี่ยราคามันก็โดดจาก 816E ไปเลยนะครับ มันก็มาเฉียดเฉียดกับไอ 800E แล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่า ใช้ 2 ตัวเนี้ย ถ้าใครจะเล่นนะเล่น 2 ตัวเนี้ย มีความคุ้มค่าแล้วก็ เขาเรียกว่าผมว่าน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ คุ้มค่าจากความรู้สึกผมนะไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ ไม่ได้บอกว่าตัวอื่นไม่ดีนะ ก็คือมองแบบนี้ ใส่ทุกถังเนี่ย 816E เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้ม แต่ถ้าแบบจะเอาให้สุดเลยเราเป็นสายสุดอ่ะก็ต้องไป 800E นะครับ 800E ก็คือสุดเลยแล้วใส่แค่ 1 ml พอ ถ้าล้างอยู่ประจำเนาะล้างอยู่ประจำใส่แค่ 1 ml แต่ถ้าคุณอยากแรงคุณก็อาจจะลองเพิ่มไปหน่อยก็ได้ นิดนึงนะครับ ประมาณนั้น แล้วมันจะเห็นผลมากกับคนที่รถวิ่งไกลๆ ออกทริปไกลๆอ่ะ เดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แล้วกันข้างล่างนะครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้ก็รอรีวิวในคลิปหน้านะครับ ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวรอใช้ก่อนนะครับ ให้มีโอกาสได้ใช้แล้วเดี๋ยว จะมาทำรีวิวนะครับ ลิงก์ด้านใต้เนาะเดี๋ยวผมจะไล่แปะลิงก์แล้วก็พิมพ์รายละเอียดรวมทั้งราคาของพวกนี้ไว้ให้ ลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ